สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนพอพอก็ส่องแท่นคือเก่าพี่น้องเมื่อนี่ผู้ลังคนปวนปู่เพิ่นมาหาพี่น้องเอ้ยหายหน้าหายตาหลายเดือนนะพี่น้องเนาะบริเขาส่องแม่น้องแทนนะพี่น้องเนาะเปิดเผยแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อเพิ่นมาซอยพี่น้องพ่อปู่เพิ่นมาซอยโลกะบ่แม่นเพิ่นเพิ่นมา
อยู่ทำหน้าว่าจะไปหาอยู่
<laughs> จักเพิ่นพะโวพะเวมาแต่ทางใดพี่น้องเอ้ย <laughs> พากันมามาซอยโลกะ มาพอดีเพิ่นมาเลยก็พอดีเห็นเลย
สบายดีพี่น้อง
ยังอ้วนคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ว่าคนผู้เก่าอยู่ไสก็คือเก่าคันแป้นบ่อัดหนาคือสิบ่บ่เปลี่ยนดอก
พอพาเพิ่นมาเพิ่นมาหาน้องแทนแต่น้องแทนบ่อยู่น้องแทนไป อันอยู่น้ำน้องเอิญพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาหาหลานชายเพิ่น
ไม่เอาเลิกไก่นะ
เพิ่นมาหาหลานชายเพิ่น
นี่บอก เกี่ยวนะ
มันหยาบมันอยากขาดเนาะพ่อฮาว่าเนาะมันอยากขาด
ตัวนั้นได้สัตว์ไปทางใด
มันใช้ตอกอยู่นะ
บ่
เด้ผู้ตอกอยู่ทางผู้
บ่
หึ
ตัวนั้นนะ
ตัวไหน
ตัวชื่อน้ำมึงหน่อยนะ
อยู่หันแล้ว
น้องแทนเพิ่นขึ้นไปอยู่น้ำน้องเอิญ
แต่ก็เอาปากกาให้เฮาบ่ใหญ่นะตัวชื่อน้ำมึงหน่อยนะ
โอ้ยเอ็นบ่เป็นตาเตดอกอะ
เห็นแต่อันเห็นแต่อันจอยว่า มีแต่อันพอเฒ่านั่นแหละมัดกะโลกะว่าซะมีแต่เล่านั่นแหละว่าซะเออว่ะก็มีแต่อีพ่อแล้วขณะอยู่พี่อยู่หน้านะก็เรามีแต่เล่านะมัดกะว่ะแม่นพระสิได้ท่านเราจะคนว่ะ
เห็ดจะคนเห็ดคือละเจ็ดคือลายถงแต่
เฮ็ดก็แม่มึงนะเขาจ่อยนะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเพิ่นมัดกะนะบ่ได้ยาก
หน้าหน้าถงบ้านนี่เจ็ดไม่ได้น้ำ
สำหรับแม่น้องแท่นนะยากอยู่มัดกะนี่
โอ้
หาเลือกเอาตัวเป็นกีบนะกว่าเฮ้ยหน้าสิแล้วเลยทำหาเลือกเอาตัวมันเป็นกีบเป็นเกาะแน่
ตอกกูเป็นตาตอกขึ้นอันนี้
ต่อแข็ง
ตอกมันตะบาดบ่
บ่ต่อคาราซาว เอาน้ำคาราซาว
เกิดเป็นคนอยู่ใช้กะเห็ดคือเก่า แต่บ่ตาย
พ่อพามเพิ่นมาถอนกะซอยลูกกะซอยพี่น้องเพิ่นมาหานะหลานทรายเพิ่นเห็นหน้าหลายถงเลยพี่น้องสามสี่ถง
ฮะยังมาเห็นลูกดำนาเลยมาโซโลกาเลยซอย
อืมตอกนะดูเป็นก้าวเถอะเด้
ตอกบ่งามตอกมันตอกเก่าหรือว่าได้แล้วเอาน้ำคาราซาว
เฮ็ดมันใหญ่บ่ได้
พอน้องแทนโลกะบ่ทันถ้าพอดอก
แล้วบ่ละแม่ทุนะ
แหละเบิดแล้ว
เรือตะกาสีตา
เดือตะกะสีตาอันนะ
คากะ
คากะเขาเนี่ยกะเขาเนี่ย
กะไผ
พอดี
เอิญ
เขาเห็ดเขาเห็ดแต่ส่งเดียวส่งไหนส่วนเหตุ
เขาสิเขามาประนามตะพามแล้วจังหน่อยฮะอ่าอยากประนามก็อยากหยังก็อย่าเด้อพี่น้องเอ้ยยังได้กะรับคำด่าคำชมเลยนะเห็นนั่นได้แหละ ชีวิตมันเปลี่ยนพัน เราบ่อยากเป็นบ่อยากไปดอก จากลูกจากเมียก็ได้
แล้วแต่ไผมันแหละ
<laughs>
กินฮอดคือเก่าลูกเมียก็ได้
พังกันเด้อพี่น้องเด้อ
หักแพงคือเก่า
ผู้ใดคิดฮอดพอพามก็คอมเมนต์มาพี่น้องเอ้ยบางที่ก็เพิ่นก็สิมาหาตลอดแม่น้องแท่นก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยหลายเดือนแล้วเนาะบ่ได้เห็นหน้าพอพาม
ผู้ใดกับแพงคือเก่าลูกเมียก็ได้หากเมียจักแล้วเขาสิแพงเฮาบ่เพราะเฮามีใหม่เนาะเขาอะเขาเครียด
บ่าวคือเฮาบ่ให้มาใกล้แล้ว
ฮะ
คือไอ้กูมาซะ อ้าวเจ้ามาเองเจ้า เออสนากูจะถึกบ่มา
อันนี้คือพ่อน้องแทนเว่าให้พ่อพามเด้อพ่อพามสิบ่มาบัด
คือให้กูมาจ้ะ
พูนเถอะโลกทางในพูนนะพูทางพวนอีพ่อโลกนะมันจะงามนะ
มันนั้น เป็นมันเป็นกี่เดียว
มันอยากขาดกะกะได้อุ้ยพี่น้องเอ้ย
บางต้นคนไปจะสามโต
มื้อเช้านี่ก็เอาต้นมาหามาหาบักฮำเพิ่นมานอนนำอีพ่อเพิ่นมานอนในอีแม่
มันก็ลง
แล้วก็อิหยังได้ยินว่าอ่าวอ่าวเขานำสโลมซะบ่เขานำเกลือเฮาก็บ่ได้ถามต่อเอาใครเขานำเกลือก็บ่เลยบ่ได้ถามต่อพระติอยากเมื่อเอาต้นก็เอาต้นก็แล้วเลย
เอาอีก เมื่อสอบมึงดูมือแรง
ฮะ
ต้นของเขาได้แล้ว
แล้วแล้วจ้างเอา
ไปเท้าให้ผากเงินมาให้จ้ะ
คือมีเงินวะ
ไม่ไม่เท้าอยู่กรุงเทพเลย
ดูคือถั่วแท้
โย
มีตัวละเมาคนแข่งกูนี่
มันบ่ได้ไปหาสั่ง
กูก็ทำงานขอแห่งกระเทาแหละ
ขอน้ำพ่อขอน้ำไผ่สั่ง
พอตอนบ่มีต้อง
เต้นะเบิ่งนะตีหมอนี่
ต้องทำมือก่อนนี่เอามาแหว่ให้อยู่
พ่อน้องแทนขอเงินน้ำพ่อพี่น้อง
พี่น้องสิว่าพอน้ำมันยังคามมันหลายเมียสิว่าโมเห็นหลายเมียหลายแนวคิด
ทรงผมบ่ได้ตกเด้อพี่น้องเด้อพ่อพามนี่เด้อทรงผมเพิ่นนี่ยังงันเท่ยังอันนะคือเก่า
ห่วยหามนมีใหม่อีก
หามีใหม่
บ่พอใจกักลับมาหาเมียเก่าบ่ได้ก็ไปใหม่ต่ออีก
บัดสิเว้า
อืมเขาให้เขาใกล้เดินเชียงนี่บ่
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ฮะ
เนาะ
ไปกูให้ใกล้ๆ
เขาให้เขาสิให้ใกล้เดินเชียงนี่สิ
อ้าวเทียงกับเทียงกู
เอา
เอาเลย
อย่างว่า
หน้ากูกระซื้อไปคูดจกเอาใครสิว่าหยัง โอ้ยไปสิกล้าเฮ็ดหยังกูได้
ช้าไปเลย
ฟังเอาเด้อพี่น้องชอบบ่ลูกเที่ยงกัน <laughs> ไป
ก็สิว่าเออแลนใครสิแลนมาลาดกูใครสิกล้าเข้ามา ขันความโมโหแหงไว้แหงมาก ความดีดอกจังญาติความโมโหโอ้ยมาตันมึงกวงกูอยากข้อขาด
นั่นแล้วคือหดอยู่นะฮะ
เงาะอยู่ในไสกะหน้ากูเฮ้ยของกูซื้อ
คือกระช่างแล้ว
ไปสิ่งนี้สิทธิ์เส้นของกูวะลายเส้นกูก็มี
โอ้ยเส้นบ่อยากงามปานใดนะ
บ่งามก็อย่างมันลายเส้นขี้ลาย
ขีดไว้ซื่อๆเขาก็ยังว่าเส้นอยู่
เอ้ย
เช่นก็อยู่คนละบอดบ่ได้อยู่วันเก่า
อยู่ไสก็ได้ ของเขาเขามีสิทธิ์
อืม
แต่ลูกเขามันก็ยังว่าเขากู้เขากู้
โอ้ย อันนั้นมันหนุ่มข้าว
แต่เขาเห็ดจนสิตาย
อ่าอันนี้ก็หน้ากู้หน้ากู้เพื่อนกู้เพื่อนกู้คือเก่าหั้นแหล้วไปสิเฮ็ดหยังได้
สองพ่อลูกฟังกันเที่ยงกันพี่น้อง เรื่องมูลมังมรดก
บ่ได้มีหยังเอามูลดอกเพียงว่า ไว้ให้ลูกนี่แหล้วคันว่า
ไว้ให้ลูกไว้ให้เต้า เรื่อง
คันมันจะจะได้เอาเป็นของตัวเองมันก็ได้อยู่ดอก พร้อมแล้วก็แอดเจ้า
น้ำบ่มี
โอ้ยรถตลาดกระบูบังลงมาเนาะ
คือวานกินเถอะ
ซื้อหยัง
หวาน
เบิ่งเอาพี่น้องรถตลาดนะบูลงมาโลดบ่ค่อยบ่ได้สนใจอิหยังเลย
ขออย่างเดียว
ขอหยัง
ชื่อแน่
ซื้อแน่ว่าซะโอ้ย
ที่จมพยา
ว่า
ย่านแต่บ่ซื้อ
เละแล้วแล้วหัว
ยากได้พี่ดำเถอะ
โอ้กันน่ะ
ผู้เดียวน่ะ
ผูกคันหนึ่งลงทง
กับเมีย
เออ
ลงทงไห้ทงหน้าเลย
แต่จะมองงัวพี่
ใช่
เอามาเงาะให้ลูกหน่อยเด้อ
ลกไปเลยฮอดธาตุ
ใช่ลูกไผ่ก็บ่มาดำนำ
เขามาอยู่ตัวเขาจูบดำไปจ้ะเว้นมาบ่นี่ช่วยบ่ได้
ปล่อยนี่แล้ว
นี่เด้อีพ่อนะเฮ็ดกับอีพ่อนี่นะ
ฮะ
นาคเฮ็ดกับใครอีพ่อนี่นะ
เขาไปใช้สั
เรานอนพอได้ตื่น
โอ้
เป็นตาได้เด้ลูกชายเจ้าก็ได้
แต่เขาสิอยากขาเนาะ
เออขอเว่าบ่ได้ข่อยนี่แหละเว่าขอเว่าบ่ได้ผู้อื่นแฮงเว่าบ่ได้แล้วว่าคันโตสิไปขึ้นแนวน่ะพอ
เอานะไหม
พอจะกินยัง
ว่าจะได้เลี้ยงจังไงวะ
เนาะจะกินยัง
หืม
ปุ๊กลุกไปเห็นงาน
โอ้ยอีพ่อนั่นเราบ่กิน
ช่วยแล้วยังบ่ตีงห่วยว่ะบ่แม่นกูสิจักได้สูจักได้เลยว่ะ
อืมยินอยู่ว่าพออะไรนี้ กูบ่ได้ได้น้ำสู้ได้บ่
วานถั่วดำกับบ่มีบ่
บ่มีคือบ่ใส่หวานมันบ่มีหูหี
ลูกอะไรนี้ อืม
เออสีสีแสดบ่นี่
เขาไล่นี้แบบไหน
แต่ถามเบิ่งว่ะ
เอามาจ่ายแล้วเฮ้ย
ไผจึงจะให้ลูกได้ดีจักคน
เอาเงินมาจ่ายแล้ว
มาที่ละ
พอน้องแทนเลยหวาน มันเป็นกีบอยู่ที่เพาะน้ำเจ้านะเพาะนี่แหละเขาโลกายห้าวนี่เด็กนี่นี่สองคนนี่ โลกายห้าวนั่นจักแม่นอีหยัง
เอาคือหูขี่บะกล้าคือหูขี่แม่นบ่ เขาบัดเขากินจักสิทำได้บ่กล้าได้นี่
เอาพักกันลบขึ้นมาแล้วตลาดคันนะ
ลกกะอันบ่ยากดอกลกกะนะ
ยอมฮะน่ะเอายอม
ยอมยอมยัง
ถึงแงนประกาศหัวโกน
ก็เอาผู้ยิงผู้ใส่ก่อน
ว้ายห้วยยามันสิตาย
เอา
มันสิแล้วอะไรก็อย่างมัน
เอาพื้น เอาผู้เวียนจะตายเอาจากโลนี่สมมุติว่าหน้าเฮานี่เฮาก็
ตากับหลานเขาจะมันตาย
อืม
ใส่โลหนึ่งสองโล ใส่ตัวก็ลกไป
ผู้ช่องให้ทั้งบิบุพทาง
พุยพุยอันพุยซอกสอบนะพ่อบ่ห้ามเห็ดบ่เกี่ยงตับเลยหน้าหน้าสิบเศร้าให้นะพุยสองสอบ
ได้แล้วทั้งหมดว่ากูบ่ได้เห็นหน้าเขาให้กูกินเด้อทูเด้อ
ที่มา อ่า
ยังบ่ทางน่ะ
บ่เอายังบ่พี่
ได้ดอกหนึงอะน่ะ
มาอยากมาเว้ยเนาะ
สู้กับสิ่งคู่คือแม่สู้หรอบ่
ยังแกไปให้
แจกก็ให้เป็นหยังอยากได้บุญบ่
ว่าบ่ บ่ไปได้
แล้วคือไว้พอ
เออครับไปแกแกไปให้เกลือไก่ไปให้ปู่นะก็คือแก่อยู่
รถตันทางบ่
ฮะหลีกเอาโลด
เอาออกสิบ่ได้ล็อกคอดอก
ไปแน่บ่ได้เห็นหยังเลยเลี้ยงแต่งัว
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานนี่ก็ขึ้นสวรรค์เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็
มันนี่ไปเที่ยว
เราข้าวเปิ้นเบิ้นอยู่เด้อหนาเรา
ไปบอกให้ด่วนปลากูไว้
อืม
คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องว่าผู้ใดผู้ใดปลาไปผู้ใดนะ
โอ้ยไปหลินก็ตามภาษาผู้ชายเนาะมันความเครียดมันคมมันเป็นสิปลาเมียเมียอะไรปลาเฮา
ยังบ่ได้เมื่อเลยพี่น้อง
ทางมาให้กูนี่เด้อ
แม่น้องแท่นก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้เลยเนาะพี่น้อง
ว้ายใส่แพงเลยนั่น ซื้อมันก็ได้หนึ่ง
ได้กะหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย
บ่บ่เขาซื้อมันเป็นแสน
ประมาณสี่หาสิบก็คือสิแล้วคือสิเบิด
บ่ได้น้อยแล้วมันกำลังเทียนคันอยู่
คือสิแล้วพ่อมีพี่น้องเอ้ยยังนาสามให้สองให้ครึ่งแม่นบ่เฮ้ยครึ่งหนึ่งน่ะจะดับเลยบ่
ตอนกูเอามาทำค่อยนั่น
แม่น้องแท่นก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนเนาะ
น้อยรุดอีกจังหน่อย
น่าได้กะอย่าให้พอพามเด้อพี่น้องเด้อ
หายแล้วนะ
หายแล้วนะฉันเลยฉันเลยกดมาด่ามาหายพอโลดพี่น้องเอ้ยด่าเพิ่นด่าได้ก็ด่าโลดเพิ่นอนุญาตแล้วพี่น้อง <laughs> ลาแล้วพี่น้องบ๊ายบาย
บ่ได้ลิ้นที่กูเหมือนกูบ่.